สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับวันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาเลยครับตอนนี้ก็จะสี่ทุ่มอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปอาบน้ําเนี่ยผมมีเอ่อเป็นอาหารเสริมอยู่ึ่งตัวนะครับที่จะมาแนะนําให้เพื่อนๆนะครับโอเคเราไม่รอช้าแล้วงั้นมาดูเลยดีกว่าว่าเป็นอา,อาหารเสริมที่ห่ออะไรนะครับก็เป็นอาหารเหลืองที่ห่อคูลาเจนกูต้าบรลี่พัทนั่นเองนะครับคือคลโรเจนกูต้าบรลี่พัทนะครับ เป็นกล่องสีชมพูนะครับกล่องดูแลสวยงามนะภายในเนี่ยเขาจะบรรจุไว้อ่อเป็นซองๆนะครับอยู่ประมาณจิบซองนี้ลูกด้านน่าตาเป็นนี้นครับอย่างนี้มีสิบซองในกล่องการกินก็ไม่ยากครับผสมน้ำหนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็ฉีดกระเทยช้อนคนคนให้เข้ากันครับรสชาติก็กินง่าย,ายๆครับหวานๆเปรี้ยวๆนะเป็นกลิ่นเบอร์รี่นั่นเองนะครับ <c oughs> ในคู่มือเขาบอกว่า การกินอาหารเสริมอของย่อเนี่ยเท่ากับสามสิบห้าบาทแต่รู้ไหมครับว่าไอ้สามสิบห้าบาทเนี่ยมันเท่ากับอาหารเสริมที่อยู่ตามท้องตลาดเนี่ยถึงหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะกินอาหารเสริมที่ถูกไปประมาณเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นตสมมติว่าเรากินอาหารเสริมทั่วไปร้อยสามสิบหกคุณภาพเท่ากับอันนี้หนึ่งซองแค่สามสิบห้าบาทนะครับเห็นไหมครับว่ามันถูกและประหยัดมาก ผลที่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพหรือว่าเป็นเรื่องของอสรมพคุณหรือว่าผลที่ได้เนี่ยเท่ากับ1นึองเลยนะครับวันนี้กอ็อยากจะแนะนำนะครับสิ่งดีๆให้เพื่อนเนี่ยก็ทํางานเหนื่อยนะครับก็ต้องดูแลตัวเองเอนกันะครับยังไงก็ฝากตัวนี้ไว้ครับคอลลาเจนกูตาเบอร์รี่พัดนะครับกล่องสีงพูเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปอาบน้ำกันครับผมบ๊ายบาย ขันตอนการดูดซึมคอลลาเจนเปปไทด์เมื่อเข้าสู่ร่างกายขั้นตอนแรกคอลลาเจนเปปไทด์จะถูกย่อยให้เป็นหน่วยเล็กๆโดยเอนไซม์ที่กระเพาะอาหารและถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็กเมื่อคอลลาเจนเปปไทด์ถูกดูดซึมจะถูกส่งต่อไปยังอวัยวะเป้าหมายทั่วร่างกายโดยผ่านทางตับและเส้นเลือดฝอย เมื่อไดเปปไทด์เหล่านี้ถูกดูดซึมเข้าร่างกายจะตรงเข้าสู่เซลล์ภายในผิวหนังกระดูกและข้อต่อเพื่อทำหน้าที่ส่งสัญญาณกระตุ้นให้เซลล์เหล่านั้นสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนมากขึ้นและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องราวของคอลลาเจนเปปไทด์และแน่นอนว่ายังมีความลับอีกมากมายที่ยังรอให้เราค้นหาในอนาคต ผู้ชมคะหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จักคอลลาเจนกันเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราคุ้นเคยกับสื่อแขนงต่างๆมากมายแต่ว่าจะมีใครสักกี่คนคะที่จะเข้าใจว่าเหตุใดทําไมเราถึงทานคอลลาเจนคอลลาเจนมีประโยชน์ยังไงและ เขาหาคอลลาเจนที่ไหนที่จะเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดสําหรับเราวันนี้นะคะขวัญมีคําตอบมาให้แล้วและแน่นอนว่าไม่ใช่ขวัญแน่นอนที่จะมาเฉลยคําตอบนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอลลาเจนมาฝากกันค่ะขอต้อนรับค่ะคุณสกวワทพงเพตราัตหรือว่าคุณโจเข้าสู่รายการค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจน<แ>นะคะหลายๆคนรู้จักกันดีแต่ว่า ไม่ไม่รู้ว่าความหมายว่าจริงๆแล้วอคอลลาเจนคืออะไรและมันอยู่ในที่ไหนบ้างตรงนี้ต้องขอข้อมูลจากคุณโจ้แล้วล่ะค่ะค่ะ,ค,ะคือจริงคอลลาเจนนะครับคือโปรโตีนนะครับแล้วก็ในร่างกายของเราเนี้ยมีโปรโตีนชนิดนี้ประมาณหนึ่งในสามของร่างกาย<ม>นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยยังเป็นส่วนประกอบสําคัญเนี่ยของกระดูกกระดูกอ่อนแล้วก็เส้นเอ็นต่างๆอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยผิวพรรณของเราเนี่ยที่แต่งตึงอยู่เนี่ยก็นื่งมาจากคอลลาเจนนั่นเองนะฮะ ทีนี้เนี่ยอา,อายุเราที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยก็จะเริ่มเสื่อมสลายค่ะมันก็เลยเกิดบบเป็นว่าเ,เป็นริ้วรอยถ้าเกิดเป็นผิวหนังเนี่ยก็จะเกิดริ้วรอยเกิดขึ้นเราจะมีวิธีการนะคะที่จะแบบว่าสกัดกั้นไม่ให้แบบว่าป้องก,รกรันก็ได้อะไม่ให้คอลลาเจนเนี่ยมันเสื่อมสลายเร็วๆพอเมื่อสักครู่นี้ดูภาพโอ้โหไม่ไหวค่ะอายุ50ิ <Beyonce S 1> แล้วริ้วรอยเยอะขนาดนั้นเนี่ย uh huh. ทำใจออกจากบ้านไม่ได้แน,น่นเ,ล <Anita. S 1> เลยเรามีวิธีการอะไรบ้างที่จะแบบว่าชะลอให้คอลลาเจนเนี่ยลดน้อยลงให้ได้น้อยที่สุดค่ะ คือคอลลาเจนนี่มีในอาหารธรรมชาติทั่วไปนะฮะแต่ว่าปริมาณอาจจะน้อยหรือว่าอาจจะไม่เข้มข้นเพียงพอแล้วก็คนเนี่ยมักจะเข้าใจว่าการทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยจะไปแทนคอลลาเจนในร่างกายซึ่งจริงไม่ใช่นะฮะการทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยมันจะไปย่อยสลายก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยก็คือจะมีไดเีพไทด์สคู่ที่สําคัญนะครับก็คือว่าตัว P O กับ O G ก็คือย่อมาจากโปรลีนไดซีโปรลีนคู่หนึ่งกับไดซีโปรลีนและไกลซีนซึ่ง <C AP> ไดเฟทไทลสองคู่นี้เป็นคู่สําคัญที่สุดในการที่ไปกระตุ้นเซลล์ในร่างกายนะครับที่ทําให้สร้างเซลล์ใหม่แล้วคอลลาเจนเพราะฉะนั้น2ตัวนี้แหละครที่จะฟื้นฟูคอลลาเจนในร่างกายให้กลับคืนมาค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะพบว่ามีคอลลาเจนเยอะแยะมากมายมีทั้งแบบว่าหลายรูปแบบ <C AP> ให้จหาแนกจริงๆเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปแบบและแต่และรูปแบบเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะได้ครับคือรูปแบบหลักๆที่เห็นชัดเจนนะครับก็จะเป็นเป็นเม็ดนะครับซึ่งข้อดีคือ คือเนื้อของการทานสะดวกแต่ว่าขนาดเดียวกันเนี่ยปริมาณที่ใส่แต่ละเม็ดเนี่ยมีน้อยนะครับเต็มที่เนี่ยคือประมาณ1.2กรัมแค่นั้นเองแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการที่อัดเม็ดเนี่ยมันจะต้องมีสารไบเดอร์นะครับอย่างเช่นแป้งอะไรก็ตามเนี่ยทำให้ปริมาณเนี่ยไม่ได้เพียวร้อยเปอร์เซ็นต์แบบที่2เนี่ยก็คือเป็นแบบเจลลี่นะฮะแต่ว่ารูปแบบเจลลี่เนี่ยคือข้อด้อยก็คือว่าใส่ปริมาณคอลลาเจนได้น้อยอันนี้2เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องใช้เป็นน้ําตาลทานเยอะอาจจะ มีความอ้วนแถมไปด้วยโอ้โห<อ>ไม่ไหวอันนี้ไม่เอาแล้วค่ะมีรูปแบบอื่นอีกไหมคะก็รูปแบบอีกอันหนึ่งที่ได้ความนิยมสูงนะครับคือพร้อมดืม่มนะซึ่งข้อดีของพร้อมดื่มเนี่ยก็คือว่าสะดวกแล้วก็รสชาติดีนะฮะแต่ว่ามีจุดหนึ่งเนี่ยคือคอลลาเจนเนี่ยเมื่อเวลาเราใส่ลงไปในการทำละลายแล้วเนี่ยพอทิงอ้งระยะไว้นานมากขึ้นเนี่ยประสิทธิภาพของคอลลาเจนเนี่ยต้องยอมรับว่ามันจะลดลงนะฮะ แล้วอย่างนี้เนี่ยแน่นอนว่าปัจจุบันนี้มีในเรื่องของคอลลาเจนพร้อมดื่มเยอะแยะมากมาย,ยมีแนะนําเป็นพิเศษไหมคะว่าควรจะเลือกแบบไหนอีกอันนี้คือย่อยลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะ,ะที่จะทําให้เราเนี่ยเข้าไปหาสิ่งที่ดีที่สุดและเกิดประโยชน์และซึมซับเข้าสู่ร่างกายของเราได้ดีที่สุดด้วยคือสิ่งที่แนะนาจริงๆนะครับก็คือว่าคอลลาเจนเนี่ยจะทรงคุณค่ามากที่สุดเนี่ยในรูปแบบของเป็นผงแล้วก็เราซีล เพ <med> ราะฉะนัน้นถ้าผมแนะนำเนี่ยคอเลนเจนแบบผงชงเดิมเนี่ยดีที่สุดตรงที่ว่าข้อที่1เนี่ยใส่ปริมาณได้สูงที่สุดนะฮะอันที่สองเนี่ยเก็บคุณค่าได้ระยะเวลานานพอเวลาเราฉีกซองแล้วชงปั๊บเนี่ยคือคุณค่าเนี่ยสูงที่สุดนะตอนนั้นแล้วเราก็ทานเข้าไปในร่างกายเลย<อ>ร่างกายก็พร้อมที่จะดูดซึมและย่อยสลายตามกระบวนการที่แนะนําต้งแหนต้นนะฮะ ามาพูดถึงในส่วนของผลิตภัณฑ์คอลลาคอลลากรูต้าเบอรี่พลัสกันบ้างดีกว่าหรือว่าเขาชื่อเรียกสั้นๆชื่อเล่นของเขาคือคอลลาคอลลานั่นเองคอลลาเจนตรงนี้เนี่ยคือเป็นในส่วนของผงชงพร้อมดื่มมีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้างคะคีย์สำคัญที่สุดของเรานะครับก็คือคอลลาเจนซึ่งคอลลาเจนของเราเนี่ยผลิตมาจากญี่ปุ่นนะครับโดยบริษัทนิตาคอลลาเจนซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ขายดีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นโดยมีเทคโนโลยีเนี่ยมากว่าเกือบจะร้อยปีแล้วโอ้โหนะยาวนานมากเลยใช่ค,ค่ะ โดยมีผลวิจัยเนี่ยรองรับอยู่หลายๆผลวิจัยทีเดียวที่มาโชว์ให้ดูวันนี้นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวจากการทดลองเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อรับทานคอลลาเจนไปเนี่ยกรัมเนี่ยส <4 S 2> สัปดาห์ถึง8สัปดาห์เนี่ยจะมีอินฟูเม m นท t ที่เห็นอย่างชัดเจนตรงกราฟที่โชว์ให้ดูนะครับค่ะโอโ้โหและที่2ที่ช่วยได้เนี่ยค,คือเรื่องของจุดด่างดำหรือ UVS p o t อเ,เช่นกันเลยครับก็คือว่าทดลองทานคอลลาเจน5กรัมเหมือนกันต่อวันนะฮะก็จะพบว่า จุดดำๆนี่จะค่อยลดเรืออลงอันนี้สาเนี่ยบางคนเนี่ยเข้าใจว่าคอลลาเจนเนี่ยช่วยเฉพาะเรื่องของผิวพรรณหรือความสวยงามอย่างเดียวแต่ในความจริงเนี่ยเรื่องสุขภาพด้วยอย่าง<อ>ที่แซงตอล<อ>้ว<อ>ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีผลการทดลองเรื่องของข้อเข่าซึ่งเขาทําร่วมกับโรงพยาบาลน,นะครับโดยเอ็กซเรย์เนี่ยจะเห็นว่าคนที่มีข้อเข่าติดขัดเนี่ยเมื่อทานคอลลาเจนเข้าไปแล้วเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณเก้าสิบวันนะฮะ<อ>จะพบว่ามันจะสร้างช่วยสร้างในเรื่องของกระดูกอ่อน ทำให้เหมือนกับว่าเวลาเดินเราไม่ขาดแล้วก็ระดับของความเจ็บปวดนี่ลดลงจนเกือบปกตินะบางคนเจ็บนะแบบปวดข้อปวดกระดูกตอนที่อายุแบบว่ามากขึ้นใช่ครับค่ะใช่ครับแล้วก็มีอันนึงคือในเรื่องของทดลองกับหนูนะครับโดยการที่ตัดรังไข่ของหนูก็เปรียบเสมือนกับผู้หญิงที่หมดฮอร์โมนนะฮะเพราะฉะนั้นกระดูกจะเสื่อมแต่เมื่อทานคอลลาเจนเข้าไปแล้วนี่จะพบว่าความคงทนของกระดูกนี่ฟื้นฟูกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจากผลการทดลองหลายๆจุดเนี่ยก็จะพบว่าคอลลาเจนเนี่ยช่วยทั้งเรื่องของผิวพรรณความสวยงามแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยฮะโอ้โหฟังอยู่แล้วนี่แบบว่าไม่เคยคิดเลยว่าคอลลาเจนเนี่ยจะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายขนาดนี้หลายๆท่านยังเข้าใจผิดคิดว่าทานคอลลาเจนแล้วเนี่ยจะช่วยเรื่องความขาวด้วยนะครับซึ่งสิ่งเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยโดยตรงโดยนอกเหนือจากคอลลาเจนที่กล่าวไปแล้วเนี่ยแต่ยังประกอบด้วยส่วนสําคัญอื่นๆอีกหลายส่วนนะครับตัวแรกเนี่ยที่จะแนะนําที่จะใส่เข้าไปใน ฟิตพันธ์ก็คือว่าตัวกรูตากรูตาไทโอนเน่ช่วยเรื่องความกระจ่างสายของผิวเ mm hmm. นื่องจากว่าไปยับยั้งเมลาโทนิน mm hmm. นะฮะและส่วนหนึ่งเนี่ยคือดีท็อกซ์ตับ <c oughs> สำคัญอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือตัว q ิวซึ่งเป็นแอนตี uh, ้ออกซิแดนต์สูงสุดตัวหนึ่ง mm hmm. นะครับ mm hmm. ของญี่ปุ่นนะฮะ <c oughs> แล้วก็ช่วยในเรื่อง uh, ชะลอเรื่องริ้วรอยต่างๆในร่างกายครับความเสื่อมต่างๆฮะ mm hmm. <c oughs> uh, ตัวที่สานะครับคือวิตามินซีวิตามินซีเนี่ยรารู้จักกันอยู่แล้ว โดยที่ปริมาณเหมาะสมเนี่ยจะช่วยกระตุ้นส่งเสริมกับการสร้างคอลลาเจนเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนะฮะ,ะแล้วก็ยังเพิ่มผิวพรรณเรื่องกระจ่างใสอีกด้วยดังนั้น,นยังมีสารสก,กรัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสแล้วก็มมเมล็ดองุ่นซึ่งสองตัวนี้มีแอนที้ออกซดนานเนี่ยสูงกว่า,าวิตามินซีอ่ะยี่สิบเท่าแล้วก็ e วิตามินเออห้าสิบเท่าซึ่งช่วยทั้งชะลอความเสื่อมต่างๆแล้วก็ช่วยเรื่องความกระจ่างใสของผิวด้วยะฮะ คือมันยังบอกไม่หมดนะครับมันยังมีไลโคปีนแล้วก็มีมิกซ์เบอร์รี่คือของเราเนี่ยไม่ได้ให้น้ำตาลนะครับใช้ความหวานโดยซูคาโรสซึ่งเป็นสารแทนน้ำตาลที่คุณภาพดีที่สุด<ฆ>แล้วก็โ no <ฆ>นแคลอรี่ขณะเดียวกันเนี่ยรสชาติของเราเนี่ยปรุงรสไปด้วยมิกซ์เบอร์รีสามชนิดนะฮะซึ่งเป็นทำมาจากผลไม้จริงๆนะฮะแอนตี้ออกซิเดน์สูงสุดแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของวิ C ตามินซีต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทานแล้วเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะฮะ เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงมีแบบว่ามีพวกมิกซ์บร์รี่ต่างๆมากมายแบบนี้รสชาติต้องออกมารสชาติอร่อยรสชาติดีแน่นอนนะคะในส่วนของวิธีการทานล่ะคะมีวิธีการทานยังไงบ้างก็อยากแนะนําให้ทานเนี่ยเวลาสองเวลานะครับก็คือว่าช่วงเช้าแล้วก็ช่วงค่ํเหรืออาจะก่อนนอนก็คือว่าแนะนําตอนท้องว่างนะฮะจะได้เห็นผลดีที่สุดนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยจะเห็นผลใช้เวลานานไหมคะกว่าร่างกายจะรับสารตัวนี้แล้วแบบว่าออกมาเป็นสุขภาพที่ดีผิวพรรณที่สดใสค่ะใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผิวพรรณเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนี่คือแค่2อาทิตย์แรกเท่านั้นเห็นได้เลยค,ค่ะคและหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงคือ,นคอหนึ่งคือผิวจงางใสมากขึ้นนะครับแล้วก็ริ้วรอยเนี่ยลดลงแล้วก็คือความเปล่งปลั่งของผิวนะฮะค่ะก็คือช่วยได้เยอะเลยใช่ครับ อ่าะคะนี่ก็เป็นเคล็ดลับความงามความอ่อนเยาว์ง่ายๆนะคะที่มั่นใจได้เลยในเรื่องของนวัตรกรรมและในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเพราะว่าถ้าญี่ปุ่นเขานิยมกันขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าความปลอดภัยต้องสูงมากเลยทีเดียวนะคะ,ะวันนี้นะคะใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะแล้วก็ที่สําคัญพิเศษให้สําหรับแฟนๆรายการของเรานะคะมีสิทธิพิเศษมามอบให้ด้วยค่ะเอาล่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโจ้ามากนะคะที่ให้กิจกรรมรายการของเราแล้วก็นําข้อมูลดีๆมามอบให้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ คุณครับสวัสดีครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลาคอลาคอลลาเจนกลูตาเบอร์รี่พลัสสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่094 435 0404 089 071 8889